วิธีสมัครประกันสังคมมาตรา40 ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว มาดูวิธีกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นจากช่อง PK Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีสมัครประกันสังคมมาตรา40 โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว วิธีการสมัครผ่านระบบออนไลน์ที่ www.sso.go.th กันค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครประกันสังคมมาตรา40 เราสามารถสมัครได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะ หรือธนาคารธกส.ทุกสาขา เว็บไซต์ www.sso.go.th Big C Super Center เครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศ และสายด่วนประกันสังคม 1506 ค่ะ หลักฐานการสมัครใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะคะ สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครประกันสังคมมาตรา40 เราได้พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาดูวิธีสมัครผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th กันค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะคะ หรือเข้าไปใน Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าประกันสังคม จากนั้นก็คลิกเลือกไปที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างจะมี ลงทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา40 นะคะ จากนั้นก็กรอกข้อมูล เลขบัตรประชาชนด้านหน้า ด้านหลัง คำนำหน้าชื่อ ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็อีเมลค่ะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนนะคะ จากนั้นก็กรอกข้อมูลการติดต่อนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลอื่นๆ เลือกรูปแบบการจ่ายเงินสมทบทางเลือกที่ 1-3 จากนั้นเลือกสำนักงานประกันสังคมที่สะดวกติดต่อตามพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่นะคะ หลังจากนั้นระบบจะถามเพิ่มเติมว่าเราเป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการไหม เราก็ตอบไปว่าไม่ใช่ค่ะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนเลย หลังจากสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ เรารอ SMS ยืนยันการสมัคร แล้วก็เมื่อได้รับ SMS แล้วให้จ่ายเงินค่าลงทะเบียนที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่น โลตัส บิ๊กซี ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรี ธกส. ตู้บุญเติม CanPay Shopee Pay หรือจุดบริการที่มีสัญลักษณ์นะคะ ชำระเงินเรียบร้อยแล้วต้องเก็บหลักฐานการชำระเงินเอาไว้ เนื่องจากสิทธิการเป็นผู้ประกันตนมาตรา40 จะเริ่มตั้งแต่วันที่ชำระเงินเป็นต้นไปค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถ ถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่ สาขาจังหวัดทั่วประเทศค่ะ สายด่วนประกันสังคม 1506 ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรือเว็บไซต์ www.sso.go.th ค่ะ สำหรับความรู้เกี่ยวกับการสมัครประกันสังคมมาตรา40 ก็มี ประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ